จัดตามคำเรียกร้องนะครับไก่ทำสายครับ ตัวที่หนึ่งครับเป็นเหยียดเทานะครับ ตัวนี้เป็นไก่ลำวงนะครับ ออกสั้นๆครับตัวนี้ครับเป็นไก่ขยับหน้างอนมีออกสั้นๆเป็นลำวงนะครับ รูปร่างดีสวยกระดูกดีครับน้ำหนัก ขึ้นตาชั่งไม่มีกระเพาะนะครับสองโลเก้าครับ อายุสิบเจ็ดเดือนครับ พิกัดชั่งวันนี้นะครับ สวยครับกระดูกดีรูปร่างดีครับสูงใหญ่นี่ครับหน้าตาหงอนสวยตาสวยมากครับ ใครชอบลำวงนะครับ เบอร์แข้ง แข้งหนักโหดๆต้องนี่ครับเป็นเยียเทาครับ รูปร่างดีนะครับสูงใหญ่ครับกระดูกดีครับ เหมาะสำหรับทำสายนะครับ ตัวนี้ทำสายได้ตีได้นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ท่านในชอบ ติดต่อเข้ามาด่วนชุดนี้จัดให้พิเศษตามคำเรียกร้องนะครับ ท่านขอมาเราจัดให้ครับ ไก่ทำสายตัวที่สองนะครับตัวนี้สุดหล่อครับที่แรกผมว่าจะเก็บไว้ทำพ่อครับพอดี ช่วงนี้โควิดนะครับเลยไม่อยากเพาะเยอะ ตัวนี้เป็นลูกเจ้ายอดชายนะครับ แม่เป็นคลิปดำครับเจ็ดเก้าสองครับเป็นลูกไข่มุกนะครับ เป็นลูกไข่มุกแล้วก็ แม่นี่เป็นไก่รวมสายของเพชรพญาลือทั้งหมดเลยนะครับแม่นี้เป็นแม่พันธุ์ตัวรักผมครับแม่ตัวนี้ ตัวนี้นี่เป็นม้าล่ออาชีพนะครับผมเตะดูแล้วครับตัวนี้ เหมาะสำหรับทำพ่อพันธุ์ครับ ตัวนี้มีตำหนินะครับนิ้วกลางงอสองข้างเป็นแต่กำเนิดนะครับแต่คู่เกิดในชุดนี้มีผลงานครับ ตอนนี้อายุเก้าเดือนนะครับไก่ น้ำหนักสองโลเจ็ดสวยมากครับหางสวย น้ำขนสวยครับ ตัวนี้เป็นม้าล่ออาชีพเข้าได้ถอยได้นะครับเป็นแข้งหน้าดีมากครับ ใครชอบม้าล่อตีแผลหูดีๆครับต้อง สายนี้ครับตัวนี้นี่ ทำสายนี่การันตีการจ่ายลูกได้เลยครับ รับรองว่าเป็นม้าล่อครับและขยันมากครับ ล่ออาชีพนะครับต้องสายนี้เพราะสายนี้นี่ เพราะแม่ตัวนี้นี่ผมพัฒนามากว่า ยี่สิบ ปีครับเป็นการเติมเลือดของม้าล่อมาตลอดและทำให้ มีเลือดม้าล่อที่เข้มข้นครับ ตัวนี้นี่ครบ สูตรในตัวนะครับเป็น เสียดายที่มีตำหนินิ้วงอนะครับไม่งั้นนี่ ได้ชนแพงนะครับอนาคตนี่ไปไกลเนี่ยครับตัวนี้เพราะว่าคู่เกิดนี่อนาคตดีไปไกลอยู่ซุ้มใหญ่ตัวนี้ครับ ใครชอบเทพๆนะครับและมีตำหนิไปทำพ่อทำสายตรงตัวนี้นะครับ สวยครับหุ่นดีทรงดี แม่นี้นี่ถือว่าเป็นแม่เบอร์หนึ่งของฟาร์มนะครับจ่ายลูกไม่เคยพลาดแม่ของตัวนี้ครับ คลิปดำ รหัสเจ็ดเก้าสองครับ พี แอล เจ็ดเก้าสอง เบอร์หนึ่งเลยครับ ในสนใจนะครับตัวนี้ผมรับรองได้เลยครับว่าลูกออกมาเก่งแน่ครับ เขาทำมาครับอย่างต่อเนื่องพัฒนามา มาตลอดครับสายนี้ เลือดมาล่อ ขยัน เบอร์แข้งอยู่ที่ตัวนี้ครับแข้งหน้าเขาได้ออกได้พวกนี้ครับ ในคิ้วเทพๆต้องตัวนี้นะครับแนะนำนะครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ พอไก่ทำสายตัวที่สามนะครับ เป็นไก่เยียนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ลำวงครับแข้งหน้าจัดๆครับ วิ่งมาเยอะนะครับใครชอบวิ่งสั้นๆและแข้งหน้าจัดๆต้องตัวนี้ครับขยันตีครับ น้ำหนัก สามกิโลนะครับช่างวันนี้อายุ สองปีครับ ตัวนี้เรื่องกระดูกง่อนครับโครงสร้างดีมากกระดูกบึกครับ สวยครับเยียสวยตัวนี้ครับ ใครชอบไก่เยียไปทำสายนะครับ ขยันตีลูกหน้าจัดๆเนี่ยครับวิ่งสั้นวิ่งมาเยอะวิ่งสั้นๆนะครับ แนะนำตัวนี้นะครับ สำหรับคนชอบสายเยีย สวยนะครับดูครับ หน้าตาสีสันน้ำขนดีมากครับ ขนแน่นกระดูกดีครับบึกครับ พวกนี้ไม่ต้องห่วงครับ เพราะเราพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นี่จัด ตามคำขอจริงๆครับแบบกั้นใจเอามาแต่ละตัวมาถ่ายนะครับวันนี้นะ ขยันเตะคมแม่นนะตัวนี้ฮะ ออกสั้นๆนะครับ ถ้าเป็นพม่านี่วัดแข้งหน้าได้สบายมากครับรอยใหญ่แข้งหน้าเยอะตัวนี้ครับใครชอบใครรอยใหญ่แข้งหน้าเยอะเนี่ยวิ่งสั้นๆครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับตัวที่สี่นะครับ ตัวต่อไปครับเป็นชั้นหลานไข่มุกนะครับตัวนี้ครับ น้ำหนักสามกิโลหนึ่งนะครับอายุสิบสามเดือนกำลังหลุดนะครับตัวนี้เต็มมาตีได้ครับ ทำพ่อไก่ได้ครับน้ำหนัก สามกิโลหนึ่งครับ กระดูกโครงสร้างดีนะครับตัวนี้เป็นมาล่อสั้นสลับยาวนะครับ เป็นไก่ครบเครื่องเรื่องมาล่อครับถ้าชอบครบเครื่องเรื่องฝีมือสั้นได้ยาวได้ต้องตัวนี้นะครับ ลูกหน้าจัดๆนะครับเบอร์แข้งดีๆวิ่งเตะวิ่งตีครับแนะนำตัวนี้ครับเอาไปเพาะตัวเมียก่อน แล้วปล่อยให้หลุดถ่ายหลุดแซมมาแล้วก็ตีได้ครับตัวนี้ครับ เป็นไก่รูปร่างดีนะครับรูปร่างสูงโปร่งครับ กระดูกดีครับ เรื่องกระดูกโครงสร้างไก่เราทุกตัวไม่ต้องห่วงนะครับเราพัฒนามาแล้วครับ ไว้สู้กับทุกสายพันธุ์นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องกระดูกโครงสร้างของเราครับ เราพัฒนามาโดยต่อเนื่องครับทั้งกระดูกโครงสร้าง ความขยัน เบอร์แข้งความคมในของเรามีเป็นจุดเด่นของเราอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับคมนี่คมมากครับ นี่นะครับกำลังหลุดนะครับ หนักสามโลหนึ่งนะครับ ชอบครบเครื่องครับวิ่งและเตะวิ่งเตะตรงตัวนี้นะครับ หลุดมา หลุดเต็มตีได้ครับต้องตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่ห้านะครับ ตัวที่ห้านะครับสองโลแปดนะครับสิบหกเดือนครับ หน้าตาหล่อเหลาออกการครับงอนชี้นะครับตัวนี้ครับ ใครชอบม้าล่อยาววิ่งสวยๆนะครับล่ออาชีพต้องตัวนี้ครับ ตัวนี้นี่จ่ายลูกเพราะกับแม่ทำแล้วก็เป็นม้าล่อนะครับเพราะมันเป็นไก่ที่วิ่งสวยวิ่งดีครับ วิ่งจัดครับตัวนี้ครับ ใครชอบไก่วิ่งดีๆวิ่งจะจัดวิ่งมีสปีดต้องตัวนี้นะครับ แค่เตะลูกหน้าก็ออกล่อแล้วครับตัวนี้ครับ เรื่องล่อล่ออาชีพครับห้ามเข้าใกล้ครับวิ่งสวยครับตัวนี้นะครับ เป็นสีเทาทองสวยนะครับงอน สวยหน้าตาดีครับ หน้าตาสวยครับ อันนี้จัดให้แล้วนี่ครับ ตามคำของจริงครับมาหล่ออาชีพครับ น้ำขนดีนะครับตัวนี้ครับ หางยาวสวยครับ ชอบวิ่ง ยาวๆตัวนี้วิ่งมีสปีดครับเนี่ยครับ วิ่งทุกยกนะครับของเราครับไม่ต้องห่วงครับเราอาชีพของคันเทพของจริงครับ ลอยดีนะครับสองโลแปดตัวนี้ครับ ชอบตัวไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ หมดชุดนี้ก็ต้องโน่นนะครับอีกหลายเดือนครับมีจัดอีกใหม่ได้นะครับ ลอง พิจารณากันดูนะครับชอบตัวไหนก็ติดต่อเข้ามานะครับ ส่วนคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ